สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเจาะประเด็นค่ะ รายการที่จะนำเสนอประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันอย่างเจาะลึกและก็เข้าถึงอย่างรอบด้าน พร้อมพูดคุยกับแขกรับเชิญที่จะตอบทุกข้อสงสัยค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นวันเปิดเทอมวันแรกค่ะ การจราจรบนท้องถนนพื้นที่กรุงเทพมหานคร ติดขัดหลากหลายเส้นทางเลยทีเดียวค่ะ พูดถึงการจราจรสังคมไทยในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ เราเปลี่ยนวิถีการเดินทางแต่ดั้งเดิมค่ะ เราสัญจรทางน้ำใช้เรือนะคะในการเดินทางเป็นสัดส่วนใหญ่ แต่ปัจจุบันนี้การเดินทางทางน้ำเนี่ยแทบจะลดน้อยถอยลงไปทุกทีแล้ว เราจะเปลี่ยนมาสัญจรทางบก และก็เนื่องด้วยการจราจรที่คับคั่งการขยายตัวของประเทศ เรามีระบบคมนาคมขนส่งนะคะที่ขยายตัวไปในหลากหลายรูปแบบค่ะ ดังนั้นส่งผลให้อุบัติเหตุในท้องถนนเนี่ยก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย เพราะรถมันมากขึ้นค่ะ อุบัติเหตุก็เลยเพิ่มมากขึ้นนะคะ จากสถิติค่ะเขาบอกว่าประเทศไทยของเราค่ะเกิดอุบัติเหตุนะคะมากที่สุดเป็นอันดับที่สองของโลกค่ะ เขาบอกว่าเฉลี่ยแล้วนะคะ เด็กที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยต่อปีนะคะประมาณ สองพัน คน ถ้าเฉลี่ยเนี่ยก็คือเท่ากับว่าวันวันหนึ่งเนี่ยค่ะมีเด็กมากกว่า เจ็ด คนที่ประสบอุบัติเหตุหลายคนคงสงสัยว่าทำไมต้องเป็นเด็ก เพราะส่วนใหญ่ค่ะเด็กเนี่ยจะเดินทางจากบ้านและก็ไปโรงเรียน ไปกลับบ้านโรงเรียนเป็นประจำทุกวันค่ะ ดังนั้นอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่าย แล้วส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นรถจักรยานยนต์นั่นเองค่ะ ดังนั้นวันนี้รายการเจาะประเด็นนะคะ หยิบเรื่องราวที่น่าสนใจต้อนรับเปิดเทอมวันแรกนะคะ ที่การจราจรติดขัดเลยทีเดียวค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่า The Seven Project นั่นเองนะคะ เป็นโครงการที่ใส่ใจในเรื่องของคุณภาพชีวิตของเด็กๆ และก็เยาวชนในการเดินทางบนท้องถนนค่ะ เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญสองท่านด้วยกัน ท่านแรกนะคะ ท่านดำรงตำแหน่งประธานกรรมการมูลนิธิป้องกันอุบัติภัยแห่งเอเชีย ประเทศไทย AIP Foundation ท่าน Ratanawadee Hemniti-Winther สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเวย์
อีกหนึ่งท่านค่ะ ท่านดำรงตำแหน่งผู้ประสานงานโครงการถนนปลอดภัยและลดความเสี่ยงภัยพิบัติ องค์การช่วยเหลือเด็กนะคะ Save the Children คุณอรุณรัตน์วัฒนพลินค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ให้เกียรติกับรายการเจาะประเด็นมาพูดคุยกันในช่วงเวลานี้ ห้าสิบ นาทีเกือบหนึ่งชั่วโมงเต็มๆ ต้อนรับวันเปิดเทอมอย่างที่ได้เกริ่นนำไปแล้วนะคะ พูดถึงโครงการนี้แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วค่ะ
ค่ะ
กับโครงการ The Seven Project
ค่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันคืออะไรคะท่านคะ
ค่ะ ค่ะ คุณเวคะประเทศไทยเรานะคะมีเด็กซึ่ง ใช้รถจักรยานยนต์
ค่ะ
มากกว่า หนึ่ง ล้านคนนะคะ
หนึ่งล้านคนเลยเหรอคะโอ
มากกว่าหนึ่ง ล้านคน หนึ่งจุดสาม
้
ล้านคน
ค่ะ
แล้วก็เพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สวมหมวกนิรภัยหรือสวมหมวกกันน็อกเพราะฉะนั้นชื่อของโครงการเราเนี่ยนะคะโครงการ
อืม ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็หมายถึงว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เจ็ด เด็ก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งสวมหมวกนิรภัย
อ๋อ
ค่ะเมื่อใช้รถจักรยานยนต์เมื่อซ้อนท้ายนะคะ
ค่ะ
อย่างที่คุณเวได้ได้เรียนให้ท่านผู้ชมทราบนะคะว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีเด็กซึ่งเสียชีวิตบนท้องถนนแต่ละวันเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้ววันละเจ็ดคนนะคะเจ็ดคนค่ะแล้วก็จะมีคนจะมีเด็กซึ่งบาดเจ็บนะคะบนท้องถนนเนี่ยจากการใช้รถจักรยานยนต์เนี่ยถึงโดยเฉลี่ยแล้ว
อืม โอ้ตัวเลขนี้น่ากลัวค่ะ
สองร้อย คนต่อวันนะคะแล้วจากปีหนึ่งนี่ก็เด็กเสียชีวิตในประเทศไทยเราเนี่ย
อืม
สองพันหกร้อย คนโดยเฉลี่ยนะคะแล้วประเทศไทยเนี่ยก็ได้ชื่อแล้วค่ะว่าเป็นประเทศซึ่งเรามีอัตราของผู้ที่เสียชีวิตนะคะเสียชีวิตบนท้องถนนเป็นอันดับสองของโลกนะคะ
โอ้ ค่ะอืมอย่างที่ได้เกริ่นนำไปแล้ว
ค่ะ อันนี้ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นด้วยความปัญหาที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้นะคะในประเทศไทยมูลนิธิป้องกันอุบัติภัยแห่งเอเชียหรือ AIP Foundation เนี่ยค่ะได้ร่วมกับองค์การช่วยเหลือเด็กหรือ Save the Children เราได้ผนึกกำลังกันริเริ่มโครงการ
ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะโครงการ
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรามีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มอัตราการสวมหมวกนิรภัยให้แก่เด็กนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อที่จะลดลดจำนวนของการเสียชีวิตค่ะในในบนท้องถนนสำหรับเด็กนะคะ
อุบัติเหตุอืม ค่ะ
เราเรามีจุดประสงค์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเราจะสามารถลดจำนวนของเด็กที่เสียชีวิตบนท้องถนนได้
ค่ะ
สองพัน คนนะคะแล้วก็
อืม
ปกป้องเด็กจากการบาดเจ็บบนท้องถนนอีก ห้าหมื่น คน
อือฮึ
ค่ะนี่คือวัตถุประสงค์หลักของเราค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในการดำเนินงานของเราเนี่ยนะคะเราจะมีนวัตกรรมที่ผสมผสานรูปแบบของการทำงานอยู่สี่รูปแบบนะคะใหญ่ๆอย่างที่หนึ่งก็คือการทำงานร่วมกับโรงเรียนนะคะเป็นการศึกษาการสร้างความตระหนักโดยเราเข้าไปในโรงเรียนแล้วก็ทำงานร่วมกับโรงเรียนโดยคุณครูแล้วก็นักเรียนเนี่ยจะเป็นผู้นำในโครงการนี้นะคะแล้วคุณอรุณก็จะพูดถึงรายละเอียดในในช่วงต่อไป
ค่ะ เช่น ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เราก็พยายามที่จะสร้างความตระหนักสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย
อืม
ในการสวมหมวกนิรภัยนะคะเพื่อความยั่งยืนในความปลอดภัย
ค่ะ
หลังรูปแบบที่สองก็คือการทำงานร่วมกับสื่อและสื่อสังคมออนไลน์
อืม
ซึ่งเราทำงานร่วมกับสื่อและสื่อสังคมออนไลน์มาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะคะซึ่งก็ได้รับประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ในในช่วงนี้อย่างดีนะคะแล้วก็อย่างอย่าง แฮชแท็กของเราเนี่ย Helmet Pop เนี่ยก็จะมีคนดูแล้วถึงเป็นล้าน
อืม ค่ะ
ห้าหก ล้านอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็มีเว็บไซต์มีมี Facebook นะคะซึ่งซึ่งคนเขาก็มาดูกันเป็นหมื่นนะคะแล้วจากจากการทำงานกับสื่อและสื่อสังคมออนไลน์แล้วเนี่ยเราก็
ค่ะ
ทำงานร่วมกับผู้รักษากฎหมายนะคะแล้วก็การการบังคับใช้กฎหมายระเบียบกฎหมายต่างๆในโรงเรียน
อืม
แล้วก็การทำงานร่วมกับผู้รักษากฎหมายอย่างอย่างตำรวจจราจรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วอย่างที่สี่นี่ก็จะเป็นการ ทำนวัตกรรมนะคะการพยายามที่จะเสริมสร้าง นวัตกรรมการสวมหมวกกันนิรภัยทำยังไงให้มันดูน่าสนใจดู ดูเด็กการที่เด็กที่จะอยากที่จะใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีการศึกษาวิจัยกันนะคะนี่ก็เป็นนี่ก็เป็นรูปแบบสี่รูปแบบซึ่งผสมผสานกันในการทำงานของเราค่ะ
อืม ค่ะ อือฮึ ก็คือเป็นการบูรณาการร่วมกันกับทุกภาคส่วน
ใช่
โดยเฉพาะในเรื่องของโรงเรียนเพราะว่าใกล้ชิดกับเด็กมากที่สุด
ค่ะ ใช่ค่ะ
โรงเรียนนี้ก็หมายถึงไปครู
ใช่ค่ะ
ผู้ปกครอง
ใช่
แล้วก็ตัวนักเรียนด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในรูปแบบที่สองก็คือการทำงานร่วมกับสื่อ สื่อก็สำคัญ
ค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าสื่อเนี่ยมีอิทธิพล
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะในสื่อของสังคมออนไลน์ มีอิทธิพลกับเด็กมากๆซึ่งตรงนี้ก็ได้รับผลตอบรับที่ดีนะคะและในรูปแบบที่สามก็คือตำรวจจราจร
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ในการดูแลในเรื่องของกฎจราจรบนท้องถนนนะคะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือผู้ที่ใช้รถใช้ถนน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็สุดท้ายเองก็คือในเรื่องของจะทำอย่างไรล่ะให้รูปแบบของหมวกกันน็อกเนี่ยมันน่าใส่
ค่ะ ใช่ค่ะ
เด็กจะได้หันมาใส่กันมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเห็นว่าดีมากๆ และที่ชอบมากเลยก็คือการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้มันเกิดขึ้น เพราะถ้าเกิดได้เนี่ยมันจะยั่งยืน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ อันนี้คือที่มาของโครงการนี้นะคะแล้วก็รวมถึงว่าทำไมถึงชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เซเว่น หรือว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
ก็คือเพราะว่าตัวเลขจากที่เกิดขึ้นเองอย่างที่ท่านบอกว่าจากตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่ามีเด็กที่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ได้ตั้งเป้าเอาไว้ไหมคะว่าในอนาคตเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อยากจะให้เพิ่มเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ที่ให้เด็กเนี่ยมาใส่หมวกกันน็อกอะคะ
ค่ะคือเราก็คุยกันตั้งแต่เริ่มโครงการนี้นะคะว่าควรที่จะทำให้ใส่กี่เปอร์เซ็นต์ดีก็มีการพูดกันว่า
ค่ะ อืม
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปีนั้นปีนี้นะคะอย่างปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
อืมอืมอืม
แต่ว่าการที่เราพูดในในส่วนอย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็น ในในใน รูปธรรมเนี่ย
อืมอืม
เป็นส่วนรูปธรรมเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งไปเลยว่าจะเป็น
ค่ะ
สองพัน คนหรือว่า ห้าหมื่น คนมันจะเป็นสิ่งที่
เราเห็นอืมเป็นตัวเลขที่ชัดเจน
วัดผลได้ง่ายใช่ค่ะใช่ ค่ะ
ถ้าแบบเป็นเปอร์เซ็นต์มันอาจจะไม่ชัดเจนมากนักนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่อยากจะเสริมเรื่องการกฎระเบียบนะคะ
ค่ะ
เราก็ที่ว่าเราจะทำงานร่วมกับผู้รักษากฎหมายคือคือตำรวจเนี่ยเราก็จะทำงานเกี่ยวกับโรงเรียนกับชุมชนด้วยเช่นกันเรื่องกฎเรื่องกฎระเบียบแล้วเราก็จะพยายามทำให้
อืม อืม
หมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องแบบนักเรียนด้วยนะคะนั่นก็เป็นเหมือนกับการทำ
โอ้
ระเบียบกฎข้อบังคับอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อยู่ในรวมอยู่ในข้อเดียวกันค่ะ
อืม โอ้โหเห็นด้วยอย่างยิ่งนะคะสนับสนุนเลยค่ะในเรื่องตรงนี้แล้วหน่วยงานอื่นๆที่เข้ามามีส่วนร่วมหรือว่าผลักดันให้โครงการนี้เนี่ยเกิดขึ้นมีหน่วยงานไหนบ้างอะคะ
ค่ะ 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 ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องขอขอบคุณกทมนะคะเราทำงานร่วมกับกทมเพราะว่ากทมเนี่ยเป็นเป็นหน่วยที่สำคัญมากสำหรับเรานะคะ
ค่ะ
มีโรงเรียนภายใต้กทมนี่มากมายสี่ร้อย
อืมอืม
ห้าร้อยโรงเรียนเนี่ยนะคะแล้วก็เราก็ได้ ตอนที่เราเปิดตัวโครงการเนี่ยเราก็เชิญผู้แทนของกทมเข้าไปร่วมเปิดโครงการแล้วก็มีมีมีแล้วก็ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ส่งตัวแทนไปนะคะแล้วจากนั้นเราก็
ค่ะ
คืออย่างเราก็มาพบกับท่านผู้ว่าแล้วแล้วท่านก็สนับสนุนแล้วท่านก็ได้บอกกับเรานะคะว่าให้กำลังใจแล้วก็บอกเราว่า ท่านเนี่ยพยายามที่จะมีนโยบายให้กรุงเทพเนี่ยเป็น
มหานครแห่งความปลอดภัย
มหาปลอดภัยทางถนนใช่ค่ะแล้วก็คนที่ใช้ถนนก็ใช้ถนนอย่างมีวินัยใช่ไหมคะ
อืม
แล้วกทมก็มีก็มี โครงการนะคะ ดีๆเกี่ยวกับการความปลอดภัยทางถนนนะคะแล้วก็ ท่านสุขุมพันธ์เองท่านก็บอกเราว่าเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยท่านก็ ส่งคนไปสำรวจนะคะว่า โรงเรียนในกรุงเทพเนี่ย มีมีเด็กที่สวมหมวกนิรภัยมาโรงเรียนเท่าไหร่นะคะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราท่านก็จะมีโครงการให้แล้วก็ให้แจกหมวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนนี้ก็มีโครงการดีๆซึ่งซึ่งโครงการของกทมกับสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยมันมันตรงกันมากนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราได้มีกทมเข้ามามีส่วนช่วยเหลือเราเนี่ยเป็นมีความหมายมากสำหรับเรานะคะแล้วก็จะมีเป็น
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
จะมีผลที่ดีมากสำหรับการทำงานของเรานะคะ
อือฮึ
นอกจากกทมแล้วเนี่ยเราก็มีภาคส่วนต่างๆอาจจะมีภาคส่วนทางทาง เอกชนนะคะอย่าง
ค่ะ
ยู พี เอส เวสปาริโอประเทศไทยซึ่งเขาจะจำหน่ายเวสป้าจะมี Save the Children ของของเกาหลีนะคะแล้วก็จะมีโรงแรมในเครือของ Marriott ซึ่งทำ เอ็ม โอ ยู กับเราอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามแล้วก็จะมี เอกชนภาคส่วนเอกชนอีกหลายๆหลายๆภาคส่วนหลายๆองค์กรที่เข้ามาร่วมอะค่ะ
อือฮึ
ก็เป็นก็ยินดีอย่างยิ่งอะค่ะค่ะ
อือฮึก็แสดงว่าได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากหลากหลายหน่วยงานทั้งเอกชนเองทางกรุงเทพมหานครเองแต่สิ่งที่สำคัญเลยมันต้องขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะคะดังนั้นเนี่ยทางโครงการนี้ยังคงขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องนะคะให้เกิดเป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืนอย่างที่ท่านได้กล่าวไปแล้วว่าในปี
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเราจะรณรงค์ให้เด็กมาใส่หมวกกันน็อกมากยิ่งขึ้นเป็นตัวเลขที่ท่านตั้งหวังไว้นะคะประมาณ สองพัน สองพัน คนขึ้นไป และถ้าทำได้มากกว่านั้นก็จะยิ่งดีนะคะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้มาพูดถึงมูลนิธิป้องกันอุบัติภัยแห่งเอเชียกันบ้าง มีความเป็นมาอย่างไรคะ
ค่ะ มูลนิธิป้องกันอุบัติภัยแห่งเอเชียหรือ AIP Foundation ใช่ไหมคะทำงานเกี่ยวกับ
ค่ะ
ความปลอดภัยทางถนนคือพยายามลดอัตราของผู้ที่เสียชีวิตนะคะแล้วก็เพิ่มอัตราของการสวมหมวกนิรภัยเนี่ยทำงานมานานมากกว่า
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อ๋อ
ทำงานมากกว่า สิบห้า ปีมาแล้วนะคะในประเทศต่างๆนะคะอย่างประเทศเวียดนามประเทศ
ค่ะ
กัมพูชาประเทศไทยประเทศจีนและประเทศในแอฟริกานะคะซึ่งเราก็ไปช่วยเหลือนะคะที่มี
อืม อืม
คือยินดีที่ประเทศทางแอฟริกาเข้ามา ขอความช่วยเหลือจากเรานะคะเราก็มีการไปทำงานร่วมกับเขานะคะแล้วเราก็ทำงานมาเนี่ยเราก็ประสบความสำเร็จมากนะคะอย่างอย่างเช่นในประเทศเวียดนามและประเทศ
ค่ะ
กัมพูชาเนี่ยเราก็มีส่วนที่ผลักดันนะคะกฎหมายการสวมหมวกนิรภัยนะคะแล้วก็รณรงค์เรื่องการ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์รับจ้างอย่างเงี้ยค่ะการต้องใช้ต้องสวมหมวกนิรภัยแล้วก็
อืมอืม
ผู้ซ้อนท้ายก็ต้องสวมหมวกนิรภัยนะคะแล้วเราก็จะมีโครงการในโรงเรียนซึ่งทำมา
ค่ะ
เป็นเวลานานนะคะแต่เริ่มโครงการโดยประธานาธิบดีบิลคลินตันเนี่ย
อือฮึ
มาเปิดโครงการให้เราที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามเป็นโครงการเดินทางปลอดภัยสวมหมวกนิรภัยมาโรงเรียนนะคะนี่เป็นโครงการซึ่งเราทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็เข้ามาเหมือนกับปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับในประเทศไทยเราก็มาทำที่โรงเรียนนะคะ
อื ม อือฮึ
อย่างในโรงเรียนของกทมเองเนี่ยเราก็ได้ร่วมกับกทมทำไปหลายโรงเรียนนะคะแล้วประสบความสำเร็จมากอย่างโรงเรียน
ค่ะ
ในชุมชน คูคตนะคะที่มีนบุรีอย่างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคูคตเนี่ยเราทำมาเมื่อประมาณสามปีที่แล้วเนี่ยก่อนที่เราไปทำโครงการเนี่ยเราจะดูก่อนว่าเราจะไปสำรวจอย่างจริงจังอะค่ะเป็นรูปธรรมเลยว่าก่อนก่อนเราไปทำโครงการเนี่ยเด็กจะสวมหมวกนิรภัยกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่เราไปทำโครงการแล้วเนี่ยเราก็จะ
ค่ะ อืม
ไปสำรวจอีกเป็นระยะระยะนะคะในหนึ่งปีการศึกษาเนี่ยว่าเด็กเนี่ยจะสวมเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะโดยการที่นอกจากจะทำงานร่วมกับเด็กแล้วเนี่ยเรายัง
ค่ะ อืม
ทำงานร่วมกับชุมชนร่วมกับผู้ปกครองนะคะแล้ว ศูนย์พัฒนาเด็กบ้านคูคตเนี่ย นะคะเป็นความยินดีมากเพราะว่า จาก พอจากแรกๆเลยนะคะที่ก่อนที่ไปเริ่มโครงการเนี่ยเราไปสำรวจเนี่ย
ค่ะ
เกือบจะศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยแล้วก็เราก็ไปทำโครงการเนี่ย สิ้นปีการศึกษาแรกเนี่ย
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆแล้วสิ่งที่น่ายินดีที่สุดเลยนะคะก็คือเมื่อสองปีสามปีสองสามปีที่ผ่านมาขณะนี้เนี่ยชุมชนบ้านคูคตโดยศูนย์เด็กพัฒนาบ้านคูคตเนี่ยเด็กบ้านคูคตเนี่ยนะคะ
อื ม ค่ะ
อัตราของการสวมหมวกนิรภัยก็ยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเป็นความยั่งยืนนะคะในการสวมหมวกนิรภัยแล้วก็เราก็จะเห็นเราก็ไปกลับไปดู ที่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเนี่ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ให้ความร่วมมือมากนะคะพาเด็กมาสวมหมวกนิรภัยตอนเช้าๆเนี่ยเขาก็จะมีการละเล่นมีการทำกิจกรรมนะคะกับเด็กซึ่งซึ่งดีอะค่ะซึ่งมีความรู้สึกว่าเราภูมิใจที่
ค่ะ อือฮึ
ไอเอ่อเอ่อโรงเรียนเล็กๆอย่างเงี้ยเขาเริ่มที่จะมีวัฒนธรรมความปลอดภัยใช่ไหมคะแล้วก็ออกไปจนถึงคือ
ค่ะ คนรอบตัวข้างๆคนในชุมชนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะอันนี้ก็จะเป็นความสำเร็จอันหนึ่งซึ่งเราก็พยายามทำ
โอ้ ก็น่าภาคภูมิใจนะคะจากไม่มีเลยศูนย์มาเพิ่มเป็น
ค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะคะเกี่ยวกับ Save the Children in Thailand ค่ะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะรวมถึงเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันค่ะเกี่ยวกับการดำเนินโครงการนะคะกับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายใต้สโลแกนเด็กไทยซ้อนท้ายใส่หมวกค่ะเขามีวิธีการดำเนินโครงการอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยรายละเอียดกันในช่วงหน้าพักกันสักครู่ค่ะ